วันนี้มาพ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นนะครับ3ฝานะครับต่อน้ำ1ถังนะครับ น้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นนะฮะ ประมาณ3ฝาต่อถัง18ลิตร20ลิตรนะครับ3นะครับ ถังก็หาซื้อได้ที่ Lazada นะครับ อันนี้เป็นถัง18ลิตรนะฮะ แล้วก็เติม น้ำให้เต็มนะครับ ใส่ประมาณ3ฝาต่อน้ำ1ถังนะครับ เอาพูดตรงๆเลยก็เพิ่งมาพ่นนี่แหละครับเพราะว่า ช่างศิลป์ก็เพิ่งได้มากรีดนะฮะอันนั้นเห็นไหมทาดินหมักนะครับตอนนั้น2มีดนะครับ เพิ่งได้บำรุงนะครับ เพราะว่า ฝนมันตกแล้วก็ กิจกรรมทำไร่ทำนานะครับก็เพิ่งมีเวลามาทำสวนนี่แหละครับ ในรอบฤดูกาลนี้ก็ฉีดพ่นครั้งแรกนี่แหละครับก็เลยมารีวิวให้ FC ได้ดูนะครับ ใช้3ฝาต่อน้ำ1ถังนะครับ ยามมันเท่าละพ่นมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับแต่ดูใบยางครับปีนี้เขียวตลอดเลยนะครับ ได้ไหม นี่ถังแรกเลยนะฮะตะกุกตะกักหน่อยนึง แล้วก็เห็นภาพเป็นจริงนะครับ ถังแรกในฤดูกาลกรีดนี้เลยนะครับ <laughs> เพราะยังไม่ได้กรีดเป็นจริงเป็นจังนะครับเนี่ยเริ่มละฝนเริ่มหมดแล้วก็กรีดเพราะว่าหน้าฝนปีนี้มันโอ้โห ซ้ำแซะเหลือเกินนะครับ ฝนปีนี้ ตกตลอด เมื่อเช้า ก็ไม่ได้กรีดนะครับ โอ้ต้องปรับอีกเพราะว่าเปลี่ยนถังมาครับสงสัยไม่ใช่จะเปลี่ยนหัวหรือ ช่างศิลป์ เป็นหัวแบบอัน ถังใหม่นะครับได้อย่างเงี้ย ถังใหม่นะครับถังเดิมพังนะครับ เราไปเริ่มจากแถวนู้นเลยเนาะ ไม่ค่อยได้กรีดเลยแหละ ร่องรอยของการทาดินหมักนะครับเนี่ย2มีดนะครับในถ้วยเนี่ย ก็ยังมีร่องรอยก็โดนฝนชะล้างไปอยู่ แต่พ่นเวลาเราทาดินหมักไปนะครับเรามาพ่นน้ำหมักก็เหมือนเติมปุ๋ย ไปเรื่อยๆนะครับ เติมปุ๋ยให้ นี่นะฮะ รอยดินหมักแล้วพ่นปุ๊บมันก็จะเปียกใช่ไหม ดินหมักก็จะซึมเข้าไปนะครับ ทางโน้นละพ่นละ นี่ฝนตกครับ บางทีกรีดไปมันก็ลาดนะครับ วันนี้มารีวิวการฉีดพ่นนี่แหละครับ พ่นประมาณนี้ให้โดนแผลนะครับ ไม่ได้พ่นนานแล้วก็อาจจะ เยอะหน่อยก็ได้นะครับ คือกระจายไอ้สิน เอาตรงๆหน่อยได้ไหมปรับหัว พอดีบ่ซ้ำนี่พอดีบ่หัวนะ หัวกว้างไปไหม หรือชอบแบบนี้ ฮะ มันจังทั่วบ่ นะฮะเดี๋ยวให้ดูไม่ตามไปนะครับขี้เกียจเดิน ประมาณนี้นะครับ บางคนก็อาจจะ ปรับหัวฉีดอยู่ที่ปรับหัวฉีดนะครับอันนี้กว้างไปหน่อยก็ บางทีมันสูญเสียไปหน่อย <laughs> ไม่มีหลักการตายตัวนะครับ มันก็ไม่ไปไหนหรอกจุลินทรีย์มันก็ตกอยู่ใต้ดินมันก็ดีครับ เพิ่ม จุลินทรีย์ในดินเห็นไหม อย่าใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ การที่เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าตัดหญ้า มันก็ประมาณนี้แหละครับคือปุ๋ยไส้เดือน อันนี้ขี้วัวนะขี้วัวนะ รากมันกินเต็มเลยเห็นไหมเราใส่ที่รองกลางเลยใส่ช่วงหน้าแล้งนะครับขี้วัว ดูฉีดพ่นต่อ ฉีดพ่นเนี่ยบางที ยากกว่าทาอีกนะครับทาเนี่ยต้องใช้ดินหมักนะครับพ่นต้องใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น การฉีดพ่นเนี่ย มันจะ ยุ่งยาก หรือบางที ช้ากว่าทาอีกทาเนี่ยแป๊บเดียวเนาะช่างศิลป์เนาะ ทาด้วยดินหมักอะแป๊บเดียว แต่ว่ามันต้องใช้คู่กันนะเห็นขาวๆไหมเห็นสีน้ำตาลที่ติดอยู่อะนะฮะ ที่ติดอยู่แผลกรีดนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละมันจะละลายไปครับ ให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันก็จะเป็นสีน้ำตาลสีขาวละลายไปน้ำหมักเราพ่นไปให้มันเปียกมันก็จะมาละลายดินหมักเห็นไหมคราบดินหมักนะครับ คราบดินหมักเนี่ย มันก็จะซึมเข้าไปอีกนะครับ ก็เหมือนกับ เพิ่มพลังงานให้ดินหมักเข้าไปอีกนะครับ เนี่ยฮะ การใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปมันก็ มีประโยชน์นะครับ ซื้อไปใช้นะครับโคตรคุ้มนะฮะอาจารย์ต้นการันตีนะฮะ ดูสวนยางอาจารย์ต้นนะครับดูสภาพเนี้ย เป็นที่อื่นเขาคงโค่นทิ้งแล้วนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการ ดินหมักอาจารย์ต้นหรือน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ถ้าเปรียบเสมือนอาหารคนเขาคือ วิตามินรวมเปรียบเหมือนนมเปรี้ยวนะครับอาหารคน ยังไงเราก็ต้องกินอาหารหลักนะฮะอาหารหลักของคนคือข้าวปลานะฮะ อาหารหลักของพืชก็คือปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะครับเห็นไหมครับ ดินหมักก็จะเปียกนะฮะอาหารหลักของพืชคือปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งขาดไม่ได้นะครับ ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปีละ 2-3 ครั้งนะฮะ จะเหมือนสุดยอดเลยนะครับถ้าใส่ปุ๋ยเคมีได้ขนาดนั้นนะฮะ การฉีดพ่นก็ไม่ได้เปลืองอะไรฮะ ถ้ามันอยู่ตัวแล้วอ่ะ ปี อันนี้ยังไม่อยู่ตัวเพราะว่าฤดูกาลนี้เพิ่งฉีดครั้งแรกถ้ามันอยู่ตัวครั้งที่3ที่4ก็ฉีดแค่หน้าเอานะครับ เพราะว่าฉีดกระตุ้นตรงเนี้ย มันก็จะไม่เปลืองครับฉีดแค่แผลเนี่ยก็ได้หรือสูงประมาณนี้หรือต่ำประมาณนี้ครับ การฉีดกระตุ้นครั้งที่3ครั้งที่4เป็นต้นไปเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเปียกอย่างเงี้ย ก็ทำให้เปียกยิ่งหน้าแล้งฝนไม่มีแล้วนะครับ เราทาดินหมักใช่ไหมครับมันก็เรามาพ่นน้ำหมักต่อมันก็จะเปียกตรงเนี้ย แผลมันก็จะอ้วนไวนะครับอ้วนไวปุ๊บเวลาเราไปกรีดนะครับมันก็จะ ได้น้ำยางเยอะขึ้นมาอีกนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ หมักนะฮะ ดู ไส้เดือนนะครับ เราใช้ไปไส้เดือน เพียบเลยนะครับอันนี้คือ เป็นกอง ขี้วัวนะครับมันกินจะหมดอยู่แล้ว นะฮะ ดูแผลนะฮะ ยาง2มีดนะครับกับยางก็เพิ่งเริ่มกรีดไปช่วงนี้แหละครับ พ่นน้ำหมักครั้งแรกนะครับฤดูกาลนี้ นี่เห็นดินไหมครับรอยคราบดินฮะ ก็จะเปียกนะครับเนี่ย เป็นสีน้ำตาลเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ครับ ยางก็เข้มข้นนะครับ แทบจะไม่มีน้ำเลี้ยงนะฮะ ยาง2มีดนะครับได้ขนาดนี้ มาแล้วครับ ฉีดพ่นมาละ ทีมงานฉีดพ่น ช่างศิลป์นะครับ ให้ดูรีวิวฉีดประมาณนี้แหละครับ ถังหนึ่งก็ได้ประมาณ200ต้นนะฮะ ไม่ได้เปลืองอะไรยิ่งถ้า ฉีดแต่หน้ามันก็ได้ถึง300ต้นสบายนะครับ ถ้าเราทาดินหมัก ไปแล้ว แล้วมาพ่นเนี้ยเราฉีดแค่หน้ามันยังได้เลยครับ อันนี้อาจจะฉีดเยอะหน่อยเพราะว่ามัน ครั้งแรกนะฮะ นะฮะ นี่เปียกไปแล้วเห็นไหม รอยเปียกไปดินหมักนะครับ ดูสภาพยาง <laughs> ยางมันเปลือกบางมากครับเปลือกซ้ำเก่าแต่ก็ยังมีน้ำยางเยอะนะครับ ขนาดยางแผลบางๆนะครับ ไม่ต้องห่วงฮะถ้ายังมีชีวิตอยู่ สภาพยางยังไงก็เอาอยู่นะครับ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นแล้วก็ดินหมักอาจารย์ต้นฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ของดีนะฮะของดีราคาไม่แพงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ